มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะ เป็นหลักการง่ายๆเหมือนสำหรับ ในการปฏิบัติ นะ มีประโยคหนึ่งกล่าวว่า คือถ้าเรามัวติด นะ อยู่ที่กิ่งอยู่ที่ใบ อยู่ที่เปลือก อยู่ที่สะเก็ด อยู่ที่กระพี้ นะ ของต้นไม้เนี่ย เราจะเข้าไม่ถึงแก่นของต้นไม้ นะ เพราะแท้จริงแล้วเนี่ยเราต้องการแก่นของต้นไม้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เราไม่ต้องการกิ่งใบไม่ต้องการเปลือกไม่ต้องการสะเก็ด ไม่ต้องการกระพี้แต่เราต้องการแก่นนะของต้นไม้เหล่านั้น นะ ในการปฏิบัตินะก็เช่นกัน นะ ถ้าเรามัวแต่ติดอยู่ที่กิ่งใบเปลือกสะเก็ดกระพี้ของธรรม นะ เราจะเข้าไม่ถึงสิ่งที่เรียกว่าแก่นแท้ของธรรม แต่การที่เรา นะ จะเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าแก่นแท้ของธรรมได้นั้น เราก็ต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่ากิ่งใบเปลือกสะเก็ดกระพี้ของธรรม เสียก่อนนะเพราะจู่ๆจะเข้าไปถึงแก่นแท้ของธรรม ไม่ใช่ฐานะ นะ เรื่องของทาน นะ เป็นสิ่งที่ควรกระทำ นะ แต่ทานไม่ใช่แก่น นะ เรื่องของศีล เป็นสิ่งที่ควรรักษา แต่ศีลไม่ใช่แก่น เรื่องของสมาธิ เป็นเรื่องของการ ปฏิบัตินะที่ให้มีขึ้นเกิดขึ้น แต่สมาธิ ก็ไม่ใช่แก่น นะ ส่วนแก่นแท้ของธรรมนะก็คือสิ่งที่เรียกว่า ปัญญานะปัญญาคือการเข้าไปรู้แจ้งเห็นแจ้งในความเป็นจริงนะของธรรมชาตินั่นคือแก่น นะ แต่การที่เราจะเข้าถึงปัญญาซึ่งเป็นแก่นแท้ของธรรมได้นั้นเราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ทาน นะ มีสิ่งที่เรียกว่าศีล นะมีสิ่งที่เรียกว่าสมาธินะ สามประการนี้จะเป็นฐานนะมีทานเพื่อให้เกิดศีลนะมีศีลเพื่อให้เกิดสมาธิ มีสมาธิเพื่อทำให้ เข้าไปแจ้งในปัญญานะในการความเป็นจริงของธรรมชาติเหล่านั้นได้ แต่ปัญหานะของผู้ปฏิบัติก็คือ เราอย่าติดที่ทาน นะอย่าติดที่ศีล และอย่าติดที่สมาธินะเมื่อมีทานให้ข้ามไป ถึงศีล เมื่อมีศีลแล้วเนี่ยให้ข้ามไปที่สมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วเนี่ยให้ใช้สมาธินั้นเป็นไปเพื่อการเจริญปัญญา นะเพราะฉะนั้นนี่คือแก่นแท้ของธรรมก็คือปัญญา ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าทานศีลภาวนา นะ ถึงจะเข้าไปสู่แก่นแท้ของธรรมได้นะนี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์นะในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ